สวัสดีครับ ที่นี่วสุรีสอร์ท บ้านกล้วย ตำบลตะกุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่คือการพัฒนาการของวสุรีสอร์ท นะฮะได้ พัฒนา เพื่อความ สวยงาม นะฮะ เรามีบ้านหลาย รูปแบบ หลายสไตล์นะครับ ให้กับท่านลูกค้าทุกท่านที่จะมาพักในวสุรีสอร์ท เราสามารถ จะพัฒนาการเป็นเรือนอเนกประสงค์ ห้องประชุม จัดเลี้ยงฟังเพลงคาราโอเกะนะครับ ตาม รีวิวที่กำลัง ทำวิดีโอให้ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
มึงทำอะไรอะฮะ
ก็ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เดินทางผ่านมา จังหวัดสระบุรีในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ที่จะไปสู่อีสานภาคเหนือ หรือจากอีสานลงภาคกลางนะครับ พักรถ พักผ่อน นะ ร่มเย็นครับ ไม่แออัดครับปลอดโปร่งโล่งสบาย ถนนหนทางสะดวกครับ ใกล้กับร้านอาหารนะ ออกจากรีสอร์ท เพียงข้ามถนนนะ ไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะมีร้านอาหารสำหรับเรา นะฮะ ด้านข้างก็จะมีสวนเกษตรพอเพียง สวนมะนาวจากสวนลุงหน่วยนะครับ สวยงามนะครับมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน บริเวณ ร่มรื่นดีครับ ก็เรียนเชิญนะครับ